การรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ด้วย Foxit วันนี้นะคะสำหรับการจัดการเอกสารก็คือรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์สำหรับงานสารบรรณนะคะ เราก็มาทำให้ดูนะว่าเขาดำเนินการกันยังไงนะคะ เมื่อเปิดเอกสารขึ้นมานะคะ เราก็ใส่ตรารับหนังสือนะคะ เราจะนำเลขหนังสือมาจากระบบจัดการเอกสารนะคะ ตัวสแตมป์เป็นตัวที่เราทำไว้แล้วนะคะ ใครสนใจวิธีทำก็สอบถามกันมาได้นะ คือตัว Foxit เนี่ยเราจะทำเป็นสแตมป์ไว้ก็ได้นะคะ หรือในตอนที่เสนอเอกสารเราจะพิมพ์เป็นตัวอักษรในตอนนั้นเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งอ้อทำไว้เป็นสแตมป์นะ เหมือนอย่างเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับขออภัยในความไม่สะดวกอ้อก็จะเป็นเสนอผู้อำนวยการเพื่อโปรดพิจารณานะคะ ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ ที่เกี่ยวกับการรับทราบหรือเป็นงานประชาสัมพันธ์ อ้อก็จะสแตมป์ไว้ก่อนแล้วก็ให้ผู้บริหารปรับเปลี่ยน ตามการสั่งการค่ะ สุดท้ายก็จะสแตมป์เป็นชื่อผู้บริหารและวันที่ที่ผู้บริหารลงนามในเอกสารนะคะ หรือใครมีวิธีอื่นๆต่างๆมาแนะนำกันได้นะ ดูความเรียบร้อย จัดหน้ากระดาษขนาดตัวอักษร การวางตำแหน่ง จากนั้นไปที่การลงลายมือชื่อดิจิตอลนะคะ ซึ่งหน่วยงานเรามี Digital Certificate นะ แล้วก็บันทึกเซฟทับอันเดิมไปได้เลย